สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ดวงรายเดือนพฤศจิกายน 2565 จะเป็นอย่างไร มาฟังไพ่ยิปซีกัน ดวงนี้ผูกลัคนาหรือใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยจ้า ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ใครจะดูดวงส่วนตัวเช็คกันแบบเน้นๆแบบตัวเองเท่านั้นไม่ได้อิงอาศัยดวงใครดวงชาวบ้านก็ทักแชทมาได้เลยนะ เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์คำถามเดียว 39 บาท โทรคุย 20 นาทีเริ่มต้น 299 เหนื่อยเหมือนกันนะ ช่วงนี้เหนื่อยเยอะเหมือนกันนะ ความรับผิดชอบสูงเหมือนกันนะอ่ะ เอายังไง จัดลำดับความสำคัญให้ดี เยอะไปก็ไม่ดี อะไรที่มันเยอะไปมันไม่ดีอยู่แล้ว หนักไปก็ไม่ดีค่ะ หนักรถแบบว่าเปลืองน้ำมันไหม ใช่ หนักรถยางแตกไหม ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเหนื่อย มันหนัก มันหักโหมค่ะ จัดตารางสอนให้ดีนะคะ ชีวิตในวัยเด็กที่เคยไปโรงเรียนเราต้องจัดตารางสอนนะคะ วิชาไหนที่ไม่มีเรียนก็ไม่ต้องแบกเอามาใส่กระเป๋าให้มันหนักนะคะ เพราะฉะนั้นจัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ดี คุณจะแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวเราคนเดียวไม่ได้ อะไรก็ตามเอาทีละเรื่อง เอาทีละอย่าง เอาทีละขั้นตอน การงานนะ บอกเลยนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ไพ่อำนาจมันมาแล้วว่ายังไงล่ะ ใครจะลงสมัครนักการเมืองได้นะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของนักการเมือง นักกฎหมาย ผู้มีสีผู้มีอิทธิพล หรือการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเริ่มต้นใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ ความหมายดี แล้วมีเดอะสตาร์อีก ความหมายก็คือชีวิตจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยรวมดี แฮปปี้ และมีความสุข แต่มันไม่มีความสุขเพราะว่าความกดดันที่เกิดจากตัวเราเอง กับอย่างที่สอง คุณแคร์คนอื่นมากเกินไป จริงๆไพ่คุณย้อนแย้งมากเลยนะ ไม่ง้อคน ไม่สนใจใคร ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา ต่อหน้าทำเป็นไม่แคร์ ทำเป็นเข้มแข็ง แต่ลับหลังคือโอ้โห ไม่ไหวอะ เก็บไปคิด เก็บไปเครียด ถูกจับจ้อง ถูกจับผิด ถูกเพ่งเล็ง ถูกกดดัน เฮ้ย ถ้าคิดจะมั่นใจอะ มั่นใจให้มันตลอด ถ้าคิดว่าจะไม่ง้อใคร ก็ต้องไม่ง้อใคร ไม่แคร์ใครเลย ไม่ใช่ว่าโอ้โห เป็นผู้ร้ายปากแข็ง คนราศีธนูบางครั้งเป็นคนที่แข็งนอกแต่อ่อนในนะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าอย่าแคร์ใครมาก เรื่องบางเรื่องต้องเข้าหาคน ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ ก็วางศักดิ์ศรีไว้ตรงนั้นนะ แล้วนอบน้อมถ่อมตน แต่เรื่องบางเรื่องที่ถึงเวลาที่จะต้องเชิดใส่ ฉันไม่แคร์ใคร ฉันไม่ง้อใคร ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงช่างเขา เราไม่เก็บมาคิดมาก ก็ต้องทิ้งไป ถึงบอกไงว่าอย่าแบก อะไรที่มันแบกไว้แล้วมันเครียดมันกดดัน มันไม่มีความสุข ทำชีวิตให้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ เพราะดวงกำลังจะดี เหนื่อยหน่อย ความรับผิดชอบเยอะหน่อย แต่ คุณจะก้าวหน้าในงานที่ทำธุรกิจกิจการทำกับครอบครัวก็สามารถทำได้งานอะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยความงามนะไพ่ดวงนารีอุปถัมภ์โดดเด่นชัดเจนเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงลูกน้องที่เป็นผู้หญิงดีหรือใครที่มีความสวยความงามเป็นที่ตั้งเปิดร้านเสริมสวยนวดสปาขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางอัญมณีเครื่องประดับทำได้หรือใครทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ทำได้คนที่รับราชการหรือคนที่จะเล่นการเมืองก็ทำได้ไพ่อะโดยรวมดีอย่าอึดอัดนะใครจะว่ายังไงช่างมันไม่ต้องไปสนใจแคร์คนอื่นมากก็ไม่ดีแต่บางทีศักดิ์ศรีเยอะไปก็ไม่ได้ความรักช่วงนี้ใครอยากมีลูกมีบุตรเตรียมตัวได้เลยค่ะดวงคุณพ่อดวงคุณแม่มาถึงแล้วนะจ๊ะแต่เรื่องของความรักช่วงนี้ใส่ใจกันเยอะๆหน่อยนะเพราะบางครั้งบ้างานบ้าการไม่สนใจกันมันจะทำให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดเยอะคิดมากเตรียมตัวดูแลสุขภาพให้พร้อมจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ถ้าใครยังโสดอันนี้ต้องระมัดระวังผู้ชายจะทำผู้หญิงท้องผู้หญิงจะท้องก่อนแต่งแล้วช่วงนี้ไอ้นิสัยที่ชอบประชดประชันปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ยหยุดได้หยุดพูดจาดีๆพูดจาเพราะๆหวานบ้างโรแมนติกบ้างแล้วทุกอย่างจะดีกับความรักของคุณเพราะว่าจริงๆแล้วว่าคนราศีธนูไม่ใช่คนอาภัพรักแต่เป็นคนที่ชอบคิดเยอะแล้วเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจก็เท่านั้นเองส่วนในเรื่องการเงินดี รวยเต็มตัวรวยได้เลยถึงแม้ว่า ความรับผิดชอบสูงนะ การเงินรายจ่ายเยอะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับครอบครัวเยอะบุตรหลานบริวารก็เหมือนกันแต่อย่างน้อยเงินยังดีนะ10เหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำแต่ช่วงนี้มีการสนับสนุนจากครอบครัวคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมรวมไปถึงเรื่องของการวางแผนจะทำอะไรใหม่ๆการเปิดร้านการทำกิจการเล็กๆสามารถทำได้ครอบครัวสนับสนุนบางคนได้มรดกแบ่งทรัพย์สินแบ่งที่ดินกันอะไรแบบเนี้ยมันจะมีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ค่อยแนะนำอย่าเพิ่งเป็นหนี้แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดอะไรที่มันเป็นข้อผูกมัดแล้วทำให้คุณต้องเหนื่อยต้องแบกรับต้องกดดันน่ะหรือขาดสภาพคล่องอ่ะเบรกไว้ก่อนทุกกรณีเพราะฉะนั้นอย่าสร้างข้อจำกัดอย่าสร้างข้อผูกมัดอย่าสร้างหนี้อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าหน้าใหญ่ใจโตนะจ๊ะช่วงนี้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงได้ถ้าเป็นเทพเจ้าสายแขกก็เน้นไปที่องค์พระแม่ลักษมีช่วงนี้น้ำหนักตัวจะขึ้นนะน้ำหนักตัวจะขึ้นนะดูเบาหวานความดันหัวใจหน่อยก็แล้วกันตรวจคอเลสเตอรอลตรวจเบาหวานหน่อยแล้วช่วงนี้ใครที่ยกของหนักอะนะหรือทำงานที่มันต้องแบกต้องกดต้องทับอะกล้ามเนื้อบ่าไหล่หลังต้องระมัดระวังคนที่พิมพ์งานนิ้วล็อกได้นะช่วงนี้อย่าหักโหมพักผ่อนบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างส่วนใครที่เล่นมือถือนานๆเนี่ยปัญหาสายตานะก็ต้องระมัดระวังด้วยอีกอันนึงก่อนสิ้นปีขอพรคุณแม่ล้างมือล้างเท้าให้คุณแม่ให้พรแล้วดวงจะดี จริงๆเดือนนี้ไม่มีอะไรไพ่เสียใบเดียว อย่าอึดอัด อย่าแบก อย่ากดดัน จัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ดี แคร์คนที่ควรจะแคร์ โชคลาภมาจากบ้านเลขที่นะ และใครจะซื้อหวยซื้อกับผู้หญิงหรือเพศหญิงที่ผิวขาวเหลืองรูปร่างท้วม เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น แล้วอาจจะมีเรื่องราวดีๆที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดฝัน บริหารจัดการเวลาให้ดี ใช้ชีวิตให้มีความสุข ระมัดระวังคำพูดนิดนึงก็แล้วกัน อย่าเป็นคนตรงเกินไป และอย่าประชดประชัน ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักมา กดติดตามให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วย บ๊ายบายนะจ๊ะ